โรงทานโรงพยาบาลเลยมาอีกแล้ว 27 ธันวา 2567 พี่น้อง เป็นหยังเนาะนี่ บวชบักอึ บวชบักอึ มาจากไหนครับนี่นะ
ในเมืองนี่จ้ะ พรุ่งนี้มีพะโล้
โอ้
ไข่เด้อ
โอ้ พรุ่งนี้จะมาอีกเหรอครับผม
มาครบ 7 วัน มาทุกวันเลย
โอ้ มา 7 วัน อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับผม
วันนี้วันที่ 6 เดี๋ยว 5 หรือ 6
5 6 แล้ว ป๊าด มา 7 วันแล้ว โอ้ ผมไม่ได้มาถ่ายสักทีเลย
ค่ะ
มาทำโรงทาน 7 วันแล้ว พรุ่งนี้จะมาอีก วันนี้ได้บวชบักอึครับผม
เพราะว่าเมื่อวานเป็นข้าวต้ม
พร้อมกับอีหยังนี่ครับนี่นะ อันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้ไอ้จับฉ่าย
ฉับฉ่ายครับผม พร้อมข้าวเจ้า ใส่ถุงให้เรียบร้อย โอ้ มาทำบุญ 7 วัน ป๊าด สาธุครับผม ป๊าด มาต้อง 7 วัน
เดี๋ยวก่อนก็มา 4 วันติดกันก็หยุด เที่ยวนี้
โอ้
ให้ครบ 7 วัน
บ่แม่นดอก
อันนี้ก็มามัดซอยเพิ่นซุมื้อเนาะ
จ้ะ เพิ่นมาซอย
เออ อันนี้เรามาซอยดีดีนี่นะ
9 มื้อ 10 มื้อ
เออ เฝ้าญาติได้จักมื้อแล้วเนี่ย เฝ้าญาติจักมื้อแล้ว
เก้าจ้ะ
เก้า เฝ้าญาติ 9 วัน
9 วันแล้ว
เรามาซอยโรงทานตลอดเลยนี่นะ สุดยอดครับ สุดยอด ครับผม
จ้ะ
เพิ่นจะดี
พรุ่งนี้พะโล้กับอะไรนะครับผม
พะโล้ผัดผักรวม
ผัดผักรวม พรุ่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับผม
เอาของหวานจ้ะ
6
หรือ 7 นี่แหละ จำไม่ได้
มาหลายวันจนนับหลงแล้ว
ค่ะ
โอ้ สุดยอดครับผม
เนี่ยทุกวันเลย
โอ้ เพิ่นตั้งใจมาทำบุญ 7 วันแล้วพี่น้อง ส่วนใหญ่มาตอนเช้าเหรอครับผม
จ้ะ
โอ้
วันนี้ว่าจะมาเย็นพอดี ไอ้คนกินบอกว่าเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน
โอ้
ว่าจะทำมันเย็นนี้แล้วว่าจะหยุดนะ มันเหนื่อย
เออ ครับผม
คนกินเลยว่าขอให้เป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาอีก 1 วัน เป็นพะโล้ พรุ่งนี้เป็นพะโล้ครับผม วันนี้เป็นบวชฟักทองพร้อมแกงฉับฉ่าย มีข้าวเจ้าให้เรียบร้อย คนก็ต่อแถวยาวอาดลาด เตรียมของไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อยากให้มันหมด ทำให้หมดแล้วก็หยุด
นี่ก็มาเฝ้าญาติมาช่วยเพิ่น
โอ้โห อ่อนสอนเพิ่นเฮ็ดงานต้อง เพิ่นทำต้อง 7 มื้อเนาะ อ่อนสอนเพิ่นเนาะ ป๊าด ใจบุญแท้ว่าตั้งใจมาทำบุญต้อง 7 มื้อ โอ้ สาธุ ตั้งเป็นสายบุญเหรอครับ ทำไมมาหลายวันจัง ผมถามหน่อย
อยู่ว่างๆ นะ
เออ อยู่ว่างๆ
จ้ะ
ก็เลยอยากเฮ็ดบุญ
ค่ะ
ป๊าด
น่า เอาอันอย่างมาให้ยายเด้
ไปเฮ็ดวัดเพิ่นก็มีคนไปเฮ็ดหลายแล้วนะ
เออ
เอาให้คนนั่น
เอาให้คนมาเฝ้าญาตินี่เนาะ ลางคนเพิ่นมาเฝ้าเพิ่นก็บ่มีหยังกินแท้ตั๊ว
ซื้อก็เงินก็ <laughs> ยอมเงินก็ได้
เฝ้าญาติทั้งหาเงินซื้อแนวกินพร้อม
ยังว่า
เออ
มีผู้เพิ่นใจบุญมา สายบุญมาที่นี่ก็
มีสายบุญมา เฮาก็ดีใจเนาะป้าเนาะ จ้า ป้านี่ก็มาซอยเพิ่นติป้า
มาช่วยเพิ่นนี่ เอาพร้อมมาเฝ้าญาติ
<laughs> มาเฝ้าญาติได้จักมื้อแล้วครับนี่นะ
สี่
สี่มื้อ มาซอยเพิ่นพร้อมเนาะ
จ้า
เพราะลางเทื่อเพิ่นก็มาบ่หลายคน
จ้า
เฮามาเฝ้าญาติด้วย เราก็ช่วยเพิ่นด้วยครับ
ไปเนาะ ไปแล้วไปหัวก่อน ยังก่อดีเจยังก่อ
คุณนะ แถวยาวอัดลาดพี่น้อง แถวยาวอัดลาด สุดยอดครับผม สาธุเด้อ สาธุเด้อ เพิ่นมาตั้ง 7 มื้อแล้ว เพิ่นตั้งใจมาทำบุญ อยู่บ้านว่างๆ ไม่มีอะไรทำว่าซั่น ก็เลยมาทำบุญ สาธุครับ สาธุ